กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมแก้วกล้า บ้าพลัง EP นี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวงานผีตาโขน ซึ่งงานผีตาโขนเนี่ยเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่ามาอย่างยาวนานของชาวอำเภอด่านซ้าย ใน EP นี้คุณจะได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามของอำเภอภูเรือ อำเภอด่านซ้ายรวมไปถึงอำเภอนาแห้ว และยังได้ชมประเพณีอันงดงาม ของชาวอำเภอด่านซ้าย ซึ่งก็คือผีตาโขนนั่นเอง ไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว ผีตาโขนด่านซ้ายถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับท่านผู้ชม
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านอะไรวะบ้านกกอกนะครับ ตรงนี้ก็ก่อนจะขึ้นโค้งร้อยศพนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เราออกมาสายอีกแล้วครับ ตอนแรกนัดกันไว้7 โมงตรง กว่าจะได้ออกมา10 โมงครับผมอุตส่าห์นัดเผื่อแล้วนะ ผมคิดว่าน่าจะต้องออกมาสายแน่แต่ก็ยังสายเหมือนเดิมนะครับ เรา ออกมาจากวังสะพุงนะครับ ถ้าใครที่มาจากทางโซนอีสานขอนแก่นหรือว่าอุดรนะครับ ไม่ต้องเข้าไป อำเภอเมืองนะครับ ก็เข้ามาที่เมืองวังสะพุงนะครับ แล้วมันจะมีทางที่ทะลุออกมาโค้งร้อยศพนะครับ ขึ้นไปอำเภอภูเรือนะครับ ขึ้นไปทาง สารต้มขึ้นไปทางนี้ แต่ว่าทีเนี้ย ก็วิวสวยนะครับ มันจะเลาะไต่เลาะข้างเขาของ ภูหลวงไปนะครับ แต่ว่าเส้นเนี้ย มีประวัติครับท่านผู้ชม แต่ว่า คงไม่โทรไปหาพี่แจ็คหรอก <laughs> เราเล่ากันแค่นี้ก็พอนะครับ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นโค้งที่แบบอันตรายมากนะครับ คนสัญจรไปมาเนี่ย ถ้าเขาลงมาจากข้างบนนะเขาจะมามองเห็นแสงไฟหมู่บ้าน เขาจะนึกว่าเป็นทางตรง เหยียบลงมาเลยครับเจอโค้งนี่แบบ พลิกคว่ำแล้วนงระนาวนะครับ แล้วก็ ตอนกลางคืนเนี่ย มันแบบมีเรื่องหลอนนะครับ คือก็จะมีวันพระอะไรเงี้ย ก็จะมีคนเห็นแบบว่า มีคนมาเต้นมารำอะไรเงี้ย เพราะว่าเคยมี รถของหมอลำเนี่ย มาประสบอุบัติเหตุอยู่นี่ครับท่านผู้ชม อาจจะมีพลังงานมวลสารบางอย่าง ก็เป็นได้ ไปต่อเถอะกลัวแล้ว รีบผ่าน
Hello Hey hi everybody วันนี้ก็กำลังเดินทางนะครับ ตอนนี้พวกเราเดินทางออกมาจากตัวอำเภอวังสะพุงแล้วนะครับ มุ่งหน้าไปอำเภอด่านซ้าย แต่เราเลือกใช้เส้นทางโค้งร้อยศพนะครับ เส้นนี้จะเป็น เส้นทางที่มัน ตัดนะครับ ระหว่างอำเภอวังสะพุงกับอำเภอภูเรือนะครับ เส้นนี้ไม่ต้องเข้าไปในอำเภอเมืองเลยนะครับ อันนี้ก็จะใกล้นะครับ พวก รถบรรทุกหรือว่ารถขนส่งก็จะชินทางนี้ แต่ว่า ทางนี้ก็มีจุดอันตรายคือโค้งร้อยศพนะครับ อยู่ข้างหน้านะครับ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
ตอนนี้เราขึ้นมาจากวังสะพุงนะครับ เรามาถึง สามแยกสารตุมแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ไปไหนกันแล้ววะเนี่ย ไอเราก็มัวแต่บินโดรนถ่ายคลิป ไม่ทันเพื่อนแล้ว ไม่รู้ไปไหนแล้ว บอกให้รอข้างหน้าไม่รอ นะ ถ้าไปเจอก็คงต้องรอกันอยู่ระเบียงเมานะว่าจะพาท่านผู้ชมไปชมวิวที่ ร้านกาแฟระเบียงเมา ฝนตกท่านผู้ชม ตอนนี้ข้างหน้ามีฝนตกครับ แต่ว่ารถจอดกันเยอะมาก ผมไม่รู้ว่ามีด่านหรืออะไรหรือเปล่านะ เอาจริงๆก็ มันเรื่องเสียงรถเสียงอะไรเนี่ย ของผมเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ว่า กลัวโดนใบขับขี่ <laughs> ใบขับขี่เพิ่งขาดไปนะยังไม่ได้ต่อนะ ก็เลย save ตัวเองก่อน หรือว่ารถติดวะยังไงวะ แต่ว่าเดี๋ยวรอฝนสักหน่อยก่อน กลัวกล้องมีปัญหาไง โกโปรอันนี้ก็เก่าแล้ว เพราะว่าซีลมันคงไม่ดีอ่ะยางมันคงไม่ดีนะ ถ้าใครพอจะมี ทรัพยากรหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวส่งมาให้ใช้หน่อยเดี๋ยวรีวิวให้ร้านหรืออะไรก็ได้นะขอยืมแล้วกัน เอาเก่าๆก็ได้นะเดี๋ยวโปรโมทร้านให้ ไปท่านผู้ชมผมจะพาไประเบียงเมาแต่ว่า กูจะไปทางไหนวะเนี่ย คือระเบียงเมาเนี่ยเป็นร้านกาแฟที่วิวสวยงามมากครับจะเห็น ตัวเมืองภูเรือนะ เห็นหรือเปล่าวะผมคาดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าทางที่ขึ้นเนี่ยเลี้ยวเข้ามาทางวัดป่าห้วยลาดพอเข้ามาในหมู่บ้านแล้ว ไม่ต้องเลี้ยวไปทางวัดป่าห้วยลาดนะไปโซนท้ายๆหมู่บ้านเลยนะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงมันก็หลายโค้งหลายซอยนะ เอาเป็นว่าไปทางหลักท้ายหมู่บ้านเข้าไปลึกๆแล้วกัน ปลูก พืชไม้เมืองหนาวนะเนี่ยเห็นไหมทุเรียนอ่ะ เห็นไหมท่านผู้ชม ดินดีนะครับโซนนี้นี่ สวนทุเรียนนะโอ้โหติดลูกแล้วค่ะ แต่จะมองไม่เห็น ไอ้เหี้ย รถไปก็โคตรหนัก เกือบไปแล้ว ยังไงวะเนี่ยชันมากนะผู้ชม เบสป้านี่ล้มไม่ได้นะ ล้มคือไอ้ตัวถังนี่แม่งบุบเลยนะ เพราะว่าเป็นเหล็กไง ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนเงาะนะ
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมระเบียงเมาแต่ว่า ตอนนี้จากระเบียงเมากลายเป็นศูนย์อพยพแล้วครับ ฝนตกหนักมากนะ คนเต็มมากเลย
ได้ยัง ได้ยัง สักขวด
โอ้โหไม่เห็นวิวข้างล่างเลยครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะอยู่ท้ายหมู่บ้านเลยนะครับอยู่บนเขาเลย แต่ว่ามีหลายที่อยู่ที่กำลังทำแต่ว่าตรงนี้มัน คนมาเยอะละ ดูจากรีวิวอะไรอย่างเงี้ย วัดป่าห้วยลาดอยู่ข้างล่างครับตรงนู้น
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, this monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
I wake up in the morning, who's waking too?
Anything I do, the monkey.
เอามาเจอได้ไงนะครับท่านผู้ชม <laughs> ผมนึกว่าผมขึ้นมาคนเดียวนะเพราะว่าตอนโทรนี่คือ นี่เริ่มมีอารมณ์แล้วนะที่ว่าเราหลงทางกันนะ ผมนึกว่าผมขึ้นมาคนแรก แล้วมาเดินถ่ายอยู่เขาจะมาสั่งกาแฟเนี่ย มาเจอพอดีวันนี้ก็ ถ้าคนที่มาระเบียงเมานะน้อยคนนะที่จะมาเจอบรรยากาศอย่างนี้นะบรรยากาศศูนย์อพยพนะครับ หลายคนอาจจะมาเจอแบบ บรรยากาศ ชิวๆเย็นๆนะแต่เรานี่ไม่เหมือนใครเลยนี่ เป็นบรรยากาศ feel คู่รักนะครับแบบ นั่งชมวิวแล้วก็กอดกันดูฝนอะไรประมาณนี้ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปต่อกันละ แต่ว่าเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับถ้า มัน ค่ำแล้วก็จะ เข้าไปถ่ายรูปกับผีตาโขนนะครับไป เดินเล่นในงานนะครับแล้วก็จะขึ้นไปนอนที่นาแห้ว หรือถ้ามัน ยังเร็วไปก็ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่นาแห้วเลยเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์นอนชมบรรยากาศ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าอ่ะถ้าบรรยากาศดีๆหมอกขึ้นอย่างเงี้ย ผมว่าภูเก้าง้อมน่าจะสวยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวตอนเช้าอีกทีนึงแล้วกัน เรียบร้อยครับเกิดอุบัติเหตุจนได้ <laughs> ชนท้ายกันเองครับ
ส้นไทยยังร้อนไปอีกป่ะเนี่ย
คือตามหลักแล้วคนข้างหลังอ่ะต้องดูรถข้างหน้านะถึงเขาจะเบรกกระทันหันก็ช่างแต่อีกอย่างหนึ่งคือเขาไม่ได้ขับเร็วเลย แล้วขับมาใกล้อ่ะ คือเขาผิดที่เบรกขวางทาง เป็นอุบัติเหตุ เรียบร้อยครับ
แตกสอง
ท่อฉีกไปแล้วครับ นี่ เรียบร้อย ขับรถเงื้องะหลาย โอ้มีเห็ดขายตามข้างทางนะครับท่านผู้ชม นี่เห็ดอย่างนี้ตา อันนี้เห็ดปลวกนะครับเห็ดปลวก เห็ดละโงก
ขาวให้เราพบอยู่แล้ว
ว้าว เอาไปแกงครับอร่อย ตอนนี้เราติดฝนครับข้างหน้าคือ พายุลูกใหญ่เหมือนกันนะ ก็เลยพักก่อน กลัวมันอันตรายนะครับเดี๋ยวรอฝนสักหน่อยฝนตกแรงก็คงไม่นาน เป็นไงปีนี้รถไล่บ่
ฮะ
รถไล่บ่ปีนี้
ดูแล้วไอ้จัง
บ่นั่งเมืองรถเบิดมือมานะ เราได้ค่ายแล้วบ่เฮ็ดน่ะ
เอ๊ะเขาเอามาก่อนก็ได้ค่ายไปได้แล้ว
อ๋อไผบ้านซื้อบ่
นี่ บ่หนังรู้แล้ว
รถนี้ซื้ออยู่บ่
เออ แล้วก็เอาหัวคนอีสานนะนี่ก็ผ่านไปผ่านมานะ แต่ได้ค่ายดีจังเด้อล่ะ
บ่ได้ค่ายดีจังวะตี
ค่ายดี
รอไปห้ามันจะได้เฮ็ดนะ
นี่นะ
หก
ดูนะ
กูล่างบ้านนี่บ่
แมน
เอ้ารถตาพอรู้จักพระวัดพี่ตาโคนบ่เป็นยังต้อง ซื้อว่าผีตาโขนเป็นยังต้องมาแห่มันยังฮิ
เขาจัดทุกปีนะ
บ่
มันจัดทุกปี
นั่นล่ะเราตำนานมันยังมันเป็นจังได๋คอยรู้จักบ่
มันบุญหลวง
บ่
แม่ว่าบุญหลวงแม่ว่าเหตุถ้ามันบ่ ทำฝนเนี่ยบ่ตกดีแล้ววันนี้ฝนมีตกดีปะเนี่ย
บ่
พอว่าแล้วงานนี้เราฝนมันตกเลยปะเนี่ย
กะถืออันนี้ก็
ถ้าบ่เล่นบุญผีตาโขนเนี่ยก็บ่ตก
อันนี้ก็คล้ายๆว่าเป็นบุญนั้นข้อพ้นข้องห่างด้านซ้าย
มัน แม น
ของมองอื่นก็อีกจุดบังไฟ
เขาแม่นเขตอื่นก็บุญบังไฟเนาะ
อ๋อถ้าแม่น
บุญบังไฟ
ด้านซ้ายก็เป็นบุญ ประเพณีบุญล่วงผีตาโขน
แม่น
การละเล่นผีตาโขนจังซี่บ่
การเล่นผีตาโขน เอ้ยมันมืออื่นเนอะเขาเฮีย
บ่ตำบลนี้มีขบวนบ่ตำบลโคกงาม บ่
มีไปแล้วเด้
บ่
แล้วก็คนพวกงามมามีขบวนไปแล้ว
จัดใหญ่บ่นะปีน่ะ
ขบวนห้องนายก เอ้ยอันใหญ่อยู่
แม่นบ่
ทุกปีเนาะ
บ่6 ปีแล้ว
แน่นเปี้ยนะหลังร่วงนะโอ้ย
บ่เรา บ่ไปนำเขาติมื้ออื่นไปบ่
บ่ หุ่นห้อยรถ
หุ่นห้วยรถติด
ได้โคนได้แล้วมันบ่มีมันบ่ได้ยาง
ญาติมองอยู่มองกินกัน
ยางแง่กันไป
บ่เรา
ก้าวได้ยละก้าวละก้าวพอ
ได้นอนแล้วบ่ได้ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
ฮะ
ได้นอนแล้วบ่ตั้งแต่เมื่อคืนน่ะ
นอน
บ่เชียงรถบุญบินเบิดคืนติ
บ่บ้านตาอยู่ไหน
อ๋อบ่ค่อยได้ยินปานใด
แต่บ้านพ่อแม่อยู่นี่บ้านพ่อแม่อยู่เห็นนี่แล้วก็รออ่าน แล้วลืมแล้ว
ครับครับ บ่ครับ
เขาชินแล้ว
ครับครับ โอ้ยตอนนี้ฝนตกแรงมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าย 3:39 นาทีแล้วยังไม่ถึงเลย ฝนแรงมาก อันตรายครับพักก่อนนะ อันนี้ก็โมโหหิวมาสุดทางเลย
หิวหิวจัด
เออหิวโวยวาย ตาให้ใครซอยวะ เงี้ยให้ใครซอยวะ เงี้ยครับเงี้ย มาหลบฝนก็คือทำมาหากินช่วยตาหน่อย ถึงตัวอำเภอด่านซ้ายแล้วครับท่านผู้ชม รถแน่นมาก ฝนก็ตกรถก็แน่น ไอ้ยะ ไปทุกที่ที่มีทาง บรรยากาศกำลังดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้นี่ไอหมอกขึ้น เหนือเมืองด่านซ้ายนะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เข้าข้างในหรือเปล่านะ เลี้ยวขวาเข้าไปหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้อะครับท่านผู้ชม เขาให้รถเดินทางเดียวนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้างั้น เดี๋ยวเราขึ้นไปที่นาแห้วกันเลย
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, this monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
I wake up in the morning, who's waking too?
Anything I do, the monkey will do.
Walking down to the table, who's walking?
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราใกล้ถึงเขตอำเภอนาแห้วแล้วนะครับ ที่พักที่เราจะไปนอนคืนนี้นะครับบ้านพี่ศักดิ์แต่ตรงนี้ครับขับรถผ่านโอ้โหวิวสวยมากครับท่านผู้ชม ข้างล่างนี่จะเห็นเป็นทะเลหมอกกำลังก่อตัวนะครับหลังจากที่ฝนเทลงมาอย่างหนักและภาพที่เห็นก็เป็นอย่างนี้แหละครับ โอ้โห บรรยากาศเริ่มเย็นแล้ว
I am going to school and who's going to?
Anything I do, the monkey will do.
I am reading a book and who's reading too?
Anything I do, the monkey will do.
ตอนนี้ถึงบ้านหนองวายแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าฝนหนักมากไม่รู้ว่าแกจะอยู่บ้านหรือว่าแกจะอยู่สวนนะ แกอยู่บ้านดีว่ะ จำได้ไหมครับทริปที่ผมพามาแคมป์ที่ภูเก้าง้อมนะ ผมนอนบ้านแกนั่นแหละพี่คนเดิมนี่แหละ สวัสดีครับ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 พี่ โอ้โห
เราต้องนอนไหน
welcome drink ครับท่านผู้ชม เอาใส่หูได้ปะ เอาใส่ดังอะ
ไปดูตรงที่ของพี่อม
ไม่นอนนี่หรอ เอ๊ะ นอนนี่ดีกว่า
ไปแก่ไฟเก่าเนาะ
เดี๋ยวเราจะไปดูที่หลับที่นอนก่อนนะครับท่านผู้ชม สดปะสดปะสดปะ สดปะข้างหลังสดปะข้างหลังสดปะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่หลับที่นอนนะครับ อันนี้เป็นสวนเสียศักดิ์นะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาไปปล้นทุเรียนเสียศักดิ์นะครับว่าติดสักลูกหรือยังพี่ ฮะติดสักลูกแล้วปะ เอาขอลองจากลูกแหน่ เป็นไฮไลท์โอ้โหฝั่งนู้นนี่ภูเก้าง้อม ระเบียงบอกขึ้นเยอะเลย
เอารถดันนั้นเดี๋ยวมันลงไปไม่ได้เออแก้วรถลงฝั่งนี้นี่ ขี่ไปเลย
ว่า
ได้
ไปมันเดินนะ
มอไซค์อ่ะ
โอ้โหแม่งโคตรลื่นเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยจอดแม่งนี้แล้วกัน ตามแผนของเราต้องมานอนที่นี่นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าโอ้โห เละมาก ฮะ ดูรองเท้าดิ โอ้โห ไม่ตามแผนเลย โอ้แต่ว่าวิวดีจริงครับตรงนี้
เขียวเลยที่มันมีหูนะ ที่ขาลั่นที่เขา
ตรงนี้ครับ ตอนแรกเราว่า กะว่าจะมานอนนี่ แต่คงไม่ได้แล้ว เละมาก จำได้ไหมครับท่านผู้ชมตรงนู้น คลิปที่ผมพามาเที่ยวภูเก้าง้อมครับเรานอนบน ต้นไม้ใหญ่จุดนั้นครับ โอ้ยกูอยากให้พวกมึงดูสภาพยูทูบเบอร์นะชีวิตยูทูบเบอร์ไม่ได้ง่ายไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะ แม่งโคตรเละ จะไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว กลับรถก่อน ไปดูที่แล้วครับท่านผู้ชม ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวนอนบ้านพี่ศักดิ์นี่แหละ แล้วเดี๋ยวถ้าอยากจะได้บรรยากาศยังไงก็ เดี๋ยวค่อยออกไปนั่งดื่มนั่งดิ้งนั่งย่างกัน ตรงสวนแกแล้วกันนะ เพราะว่า เละมาก เรียบร้อยครับท่านผู้ชมที่หลับที่นอนของเรานะ บรรยากาศโฮมสเตย์ครับ นี่นะ ตอนนี้มีอยู่ เต็นท์มีอยู่5หลังนะแต่ไม่รู้ว่าจะนอนกี่หลังนะเพราะว่าเมื่อคืนเห็นบอกว่า นอนให้ยุงแดกอยู่ข้างหน้าบ้านนะ <laughs> 2คนเหมือนกันวันนี้มีอะไรกินครับ
วันนี้เมนูไส้หมูย่างนะคะ วันนี้แล้วก็เป็น
ไส้หมูย่าง
ปีกไก่ค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
ปีไก่
กระดูกอ่อนเหรอ
น่าจะหมูติดกระดูกอ่อนนะ
อ๋อ
อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยค่ะ แม่บอกว่าเคย เอ้าลูกล่าเคยมาแล้วรอบหนึ่งใครมาเขาเพิ่งมาครั้งแรกเนี่ยแม่ว่าเนี่ยใคร
ไม่มีแม่ผิดคนแล้วแม่ผิดคนแล้ว
เออถึงคนแล้วแม่
เมนูวันนี้ครับท่านผู้ชม ต้มเป็ดปลาไหลครับนี่ต้มเป็ดปลาไหลต้องไซส์นี้นะพอดีไม่ใหญ่เกินไป ลองมันดิต้มเป็ดปลาไหลนะ ยังไงวะ ก็ต้องอร่อยนะฝีมือตัวเอง
คือเกาเหรอจ้ามื้อนี้
เอ้าทำไมเสียงเปลี่ยน
คือเกาเหรอจ้าอ้าย
เก้าแล้วครับบ่ได้ฉี่ดอกมันนี่
คนหลายจังเนาะ
คนหลายเมียน
อุตส่าห์ว่าสิไปสีกัน
ว่าถ้าความเพลงบักเจ็บฟรีแล้วนะ เจ็บฟรียังไงเชิญเลย
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
Anything I do, this monkey will do.
Anything I do, the monkey will do.
I wake up in the morning, who's waking to?
Anything I do, the monkey will do.
Walking down to the table, who's walking to?
Anything I do, the monkey will do.
I am brushing my teeth and who's brushing too?
Anything I do, the monkey will do.
I am eating my breakfast, who's eating too?
Anything I do, the monkey will do.
Please take this monkey back to the zoo, 'cause
Anything I do, the monkey will do.
you really don't know what I am going through. 'Cause
Anything I do, the monkey will do.
โอ้อรุณสวัสดิ์แต่เช้าเลย ว่าไงสิงห์นักบิด
ยาว
โอ้โห จัดเสือแต่เช้าเลยครับ ยินดีงานกินดองฉลองชัย เมื่อคืนกินดองหนักไปหน่อยครับเมื่อคืนเอาตื่นไหมไอ้ เมื่อคืนนี่คือล้ำแท้ นะ โอ้หนักเด็ด ออกเดินทางกันครับท่านผู้ชม เรากำลังจะลงไปอำเภอด่านซ้ายนะครับเดี๋ยวไปชมขบวนแห่ วันนี้ขบวนแห่เริ่ม 10 โมงตรงนะครับตอนนี้ 10:16 แล้ว สายอีกเช่นเคย ตอนนี้เริ่มเข้ามาในซอยแล้วครับท่านผู้ชม ผมกราบวัดดวงเลยเขาบอกว่ารถเยอะว่าผมเข้าตามซอยนะ ซอยอะไรไม่รู้ข้างการไฟฟ้า ตอนนี้ก็เข้ามาในงานผีตาโขนแล้วนะครับท่านผู้ชม งานผีตาโขนนะครับจะจัดเฉพาะอยู่อำเภอด่านซ้ายที่เดียวเท่านั้นนะครับ ประเพณีนี้เขาเรียกว่าเป็นบุญหลวงนะครับเป็นการละเล่นผีตาโขนนะครับ โดยการที่จะจัดเนี่ย ในการเลือกวันเนี่ยเขาจะมีคนทรงของเขานะครับเลือกวัน ว่าจะจัดวันไหนครับ ตอนนี้อากาศร้อนมาก เราเดินหาผีก่อน โอ้โหแน่นมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้น่าจะกำลังตั้งขบวนนะครับ